โอเค ถ้างั้น adaptive mindset ครับ adaptive mindset เนี่ยอยากให้มองว่าเราคิดคล้ายๆกับตัวกิ้งก่านะครับ chameleon ตัวกิ้งก่าตัวนี้ที่มันสามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมสิ่งแวดล้อมของเขาได้ดีมากๆเลยนะครับ คือคนที่มีความคิดที่ยืดหยุ่นเนี่ยครับสิ่งแรกที่เขาจะเชื่อนะครับเขาจะเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่จะไม่เคยเปลี่ยนแปลง แปลว่าอะไร แปลว่าเราจะเจอความเปลี่ยนแปลงเสมอครับ มันไม่หยุดหรอกครับ มันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วคนที่มี adaptive mindset เนี่ยเขาจะเชื่อว่าไม่ว่าเขาเจอความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม เขาสามารถควบคุมสถานการณ์เขาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ ดีขึ้นกว่าเดิมมากหรือน้อย นี่มันคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เราสามารถควบคุมสถานการณ์ของเราได้ คนที่มี adaptive mindset จะเชื่อเรื่องนี้ครับ แล้วสิ่งสุดท้ายเนี่ยจากที่ผมทำงานกับคนที่มีความยืดหยุ่นสูง กับองค์กรที่มีความ agile สูงมากเลย สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเนี่ยคือคนที่มีความยืดหยุ่นสูงครับ เขาจะมีพฤติกรรม 4 ตัว ตอนที่เขาเจอวิกฤตเนี่ยเขาจะ pause เขาจะ analyze เขาจะ predict และเขาจะ adapt หรือว่าปรับตัวเข้าสู่สถานการณ์ครับ คือ pause analyze predict กับ adapt เนี่ยมันเป็นวิธีการทำงานที่แตกต่างวิธีการคิดเกี่ยวกับธุรกิจที่แตกต่างจากเดิมนะครับ เพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยผมมั่นใจคุณก็น่าจะคุ้นเคยกับ framework ตัวนี้นะครับ PDCA Cycle หรือว่า Plan Do Check Act ครับตอนเราทำงานเราวางแผน เราทำงาน เราตรวจผลงานของเรา และเราก็ปรับปรุงก็คือ act นะครับ ปรับปรุงตามสิ่งที่เราได้พบตอนที่เราเช็คผลงานของเรา แต่สำหรับวิกฤตเนี่ยครับ ตอนที่มีความเปลี่ยนแปลงสูงมาก ตอนที่เราเจอความไม่แน่นอนสูงมาก Plan Do Check Act อย่างเดียวมันไม่พอครับ ตอนที่คุณต้องประสบความสำเร็จภายใต้สภาวะวิกฤตเนี่ยผมขอเสนอว่าเอา PAPA Framework และ PAPA Crisis Mode เนี่ยไปผสมผสานกับ PDCA และคุณจะสามารถที่จะอยู่เหนือทางด้านวิกฤตนะครับโอเคเราจะอยู่เหนือวิกฤต 1 ขั้นตอนครับคือวิกฤตจะตามเราทันยากขึ้นนะครับ ซึ่ง PAPA Crisis Mode เนี่ยมันคือ Pause Analyze Predict Adapt ภาษาไทยคืออะไรครับ Pause เนี่ยคือถ้าเกิดคุณเจอวิกฤต สิ่งแรกที่คุณต้องทำเนี่ยคือตั้งสติก่อนครับ แล้วปีที่แล้วผมเจอหลายเหตุการณ์นะครับที่ผู้ประกอบการเจอวิกฤต พยายามแก้ปัญหาโดยที่ไม่ได้ตั้งสติก่อนเนี่ย ใช้งบเยอะใช้เวลาเยอะแล้วกลยุทธ์ที่ได้ทำเนี่ยไม่ได้เป็นกลยุทธ์ที่จะช่วยแก้สถานการณ์อย่างแท้จริงนะครับแปลว่าหลายอย่างก็ลำบากขึ้นสำหรับผู้ประกอบการเหล่านั้นตอนเราตั้งสติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะพร้อมสำหรับการ analyze หรือว่าวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ข้อมูลว่าแล้วสถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นยังไงบ้าง เพื่อให้เราสามารถคาดการณ์อนาคตหรือว่า predict ครับว่าไตรมาสต่อไปอีก 2 ไตรมาสธุรกิจเราจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง หลังจากที่เราคาดการณ์แล้วนะครับ เราก็จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นว่านี่คืออนาคตที่เราคาดการณ์โอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูวันนี้นะครับ คาดการณ์อนาคตอันใกล้ยังไงให้แม่น เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ เราก็ค่อยจะทำ step สุดท้าย ซึ่งคือปรับตัวหรือว่า adapt นั่นเอง เข้าสู่สถานการณ์ที่เราคาดการณ์ว่าเราจะเจอในอนาคตครับ ตอนที่เราเตรียมพร้อมการปรับตัว ก่อนที่เหตุการณ์เหล่านั้นมันจะเกิดขึ้น มันง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าครับ แต่สำหรับปัจจุบันตอนนี้ไม่ว่าธุรกิจของคุณเจอสถานการณ์แบบไหนก็ตาม การคาดการณ์อนาคตจะช่วยคุณปรับตัวสำหรับช็อตต่อไปได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับถ้างั้นเราเข้าตัวแรกเลยครับ pause การตั้งสติ หยุดเครียด ความเครียดไม่ได้ช่วยเราเลย ตอนที่เราจะมาสร้างกลยุทธ์ตอนที่เราจะมาปรับตัวเข้าสู่สถานการณ์นะครับแปลว่าตั้งสติก่อน แล้วตอนที่เราตั้งสติเนี่ยทบทวนครับว่าจุดแข็งของเราในอดีตคืออะไร แล้วจุดแข็งของเราในปัจจุบันล่ะมันยังเป็นจุดแข็งอยู่หรือเปล่า เรายังใช้จุดแข็งเหล่านั้นได้อยู่หรือเปล่า นี่คือ step แรกเลย เรา pause เราทบทวน เรารู้จักตัวเอง และเราก็ดูรอบตัวครับ ดูสถานการณ์รอบตัว อย่า panic มากเกินไป อย่าเครียดมากเกินไปนะครับ ซึมซับข้อมูลที่อยู่รอบตัวของเราครับโอเค นี่คือท่อน pause ครับ